สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญมากนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาชีพทุกอาชีพในโลกนั้น เราจะต้องมีคุณธรรมในการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งคุณธรรมนี้ก็คือมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เกี่ยวกับ การที่เราจะประกอบอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพครู อาชีพนักเรียน อาชีพพ่อค้าแม่ค้า หรืออาชีพเกษตรต่างๆ เราจะต้องเน้นเรื่องคุณธรรมในการประกอบอาชีพค่ะ ก่อนอื่นมาดูความหมายของคุณธรรมนะคะ คุณธรรมหมายถึง ความดีทางจิตใจที่ยึดถือเป็นแนวในการปฏิบัติ คุณธรรมในการประกอบอาชีพคือหลักความดี ความถูกต้อง และความซื่อสัตย์ที่บุคคลพึงยึดถือในการทำงาน เพื่อให้การประกอบอาชีพนั้นเป็นไปอย่างสุจริต มีเกียรติ และก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและก็สังคมค่ะ ทีนี้ เรามาดูความสำคัญของคุณธรรมในการประกอบอาชีพนะคะ 1. ทำให้เป็นคนซื่อสัตย์และก็มีความน่าเชื่อถือ 2. สร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน เพราะมีคุณธรรมมักได้รับความไว้วางใจค่ะ ถัดไปเรามาดูข้อ 3 นะคะ ช่วยให้สังคมสงบสุข เพราะทุกคนทำงานอย่าง โปร่งใส มีความถูกต้อง 4. ป้องกันการทุจริตและการเอารัดเอาเปรียบ ก็ข้อ 5 เป็นพื้นฐานของความเจริญทั้งส่วนตัวและก็ส่วนรวมค่ะ ถัดไปนักศึกษามาดูตัวอย่างนะคะ คุณธรรมสำคัญในการประกอบอาชีพ ซึ่งคุณธรรมนี้สำคัญอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนในการที่เราจะประกอบอาชีพต่างๆ คุณธรรม ข้อที่ 1 ก็คือเราไม่โกหกลูกค้านะคะ ไม่ยักยอกเงิน ส่งงานตรงต่อเวลา ไม่โทษผู้อื่น ไม่ลำเอียง ไม่เลือกปฏิบัติ เข้างานตรงต่อเวลานะคะ แต่งกายให้เรียบร้อย สะอาด มีความสะอาดสบายตา มีความเคารพผู้บังคับบัญชา และก็ครูบาอาจารย์ค่ะ ตัวอย่างนะคะ คุณธรรมเฉพาะอาชีพบางประเภท เช่น อาชีพครู เราต้องมีความเมตตา มีความซื่อสัตย์ และก็มีความยุติธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ 2. พ่อค้านักธุรกิจต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบลูกค้า ไม่โกงตาชั่งนะคะ 4 ถ้าเราเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นแพทย์ เราต้องมีความเมตตา มีความกรุณา รับผิดชอบ และรักษาความลับของคนไข้นะคะสรุปในเรื่องคุณธรรมในการประกอบอาชีพ การมีคุณธรรมในการประกอบอาชีพคือรากฐานของความเจริญ และความสุขในชีวิตการทำงาน คนที่ประกอบอาชีพด้วยความสุจริต ขยัน อดทน และมีจิตใจดีงามย่อมได้รับความเคารพและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ